ก็กราบสวัสดีครับพบกับผมช่องน้องปิกอะไร channel ครับโอ้โห มาครับเข้าแบบ Blox Fruits อย่างเดียวครับ ไม่เคยเล่นแบบอื่นเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเพื่อนแล้วนะครับ ทุกคน แน่แน่ เออไม่ใช่เพื่อนครับเขาอยู่ประมาณปหนึ่งครับเขาเล่น Roblox เป็นเหมือนกัน เขาแบบเป็นคนที่แบบชอบดูแบบพวกอ่ะ พวกอะไรอ่ะ อ่าแบบพวกอ่ะลูฟี่อ่ะครับ นั่นแหละครับ อืเขาเขาชอบติดตามมากเลยครับ พวกลูฟี่เนี่ย เขาดูเกือบทุกเรื่องครับ เออไม่ใช่เกือบทุกเรื่องครับ ทุกเรื่องเลยครับ ครับตอนนี้มาพบกับผมช่องน้ำปิ๊กนะครับ channel มาเล่น Roblox กันโอ้โหแบบ Blox Fruits ครับ ผม โอ้โห เปลี่ยนผลครับ จากผลยางเมื่อวาน <laughs> แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นผลทรายอีกขอโทษด้วยนะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวขอฟาร์มหน่อยละกัน วิแหลกแหลกแหลกแล้วแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้าง มาครับ นะครับทำไมตัวล่องหนครับ
แห้งเม็ดมากกูก็สิไปหาไปบ่สิเฮียน
มาแล้วตอนนี้ ตัวหนึ่งไปไหนอะอืมมาสิทำไมไม่มาเนี่ย
บ่ไหวเลย
เติม
ไม่
เออก็ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้น้องเออไม่ใช่น้องครับ เป็นหลานโง่ๆของผมเองครับ
บักปิกนะ กู บักพวง เสียงแล้วก็โปกกระปองลงไปนู่นเหี้ยขี้เดียดเด้เสียงแม่ กากเลย เว้ย ตัว
หยังกูแม่ง โอ้ ครับทุกคนบินไปเลย บินไปไหนแล้วโอ้โหเลยจะตายเนี่ย เราก็จะไปเกาะ เกาะเมฆไหม เดี๋ยวขอไปสุ่มผลก่อนนะครับทุกคน ยุงเยอะครับ ไม่ตายครับ มันไม่แรงครับผมทรายอ่ะ อืม คลิปนี้จะนานเกินไปไหมเนี่ยหรือว่าไม่ได้อัดครับทุกคน อัดไป โอ้อัดอยู่ครับ เออ เห็นที่อัดแล้วที่อัดมานี่ก่อน เออสี่นาทีครับทุกคน <coughs> กดผิด ใครที่จะ วี พี กับผมมาได้นะครับ ทัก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 เพจมาทางนี้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะ ทักเพจนะ ทักเพจด้วยนะ น้องชาย น้องชายทักเพจด้วยนะ วี พี กับผมทักเพจด้วยนะ แต่ผมไม่โหดหรอกครับ โอ้ตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ครับทุกคน เขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เขาบอกว่าเป็นคนดีไม่ใช่เหรอน้อง อือหือ มาสิเองอ่ะ อือหือ มาสิ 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 อ่า ถ้าใครชนะผมเหรอ ผมจะแจกผลให้เลยครับ ถ้าผมสุ่มได้นะ ทุกคน ถ้าทุกคนไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับ ทักเพจมาเลย ทักเพจพี่มาเลยน้อง น้องชาย โห ยุงเยอะจัด ครับทุกคน ยุงเยอะจัดเลย ลงมาสิ ลงมาสิ มา มา มาดี มาดี ไอ้น้อง ถ้าเร็วแรงกว่าพี่นี่ ฝนฝนเราเกลียดแล้วมันจะเร็วได้ไงเนี่ย ตายไปซะ ไปก่อนนู้นดีกว่าครับทุกคน เออ ลืมใส่หมวกเลย ทำไมว่าว่ามันไม่แรงเท่าไหร่เลยนี่ โอ้ได้เก้าสิบสี่แล้วครับ ไปเกาะใหม่เลยครับ เออ ไม่ใช่เกาะใหม่ เกาะหิมะครับ ไปหาเกาะหิมะดีกว่าน้องชาย โอ้ยุงเยอะ บ้านก็ไม่ได้เปิดนะทุกคน โอ้โห แล้วบินมันต้องช้าด้วยไงครับ ตัดไปตอนที่นั้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ดิ เดี๋ยวอ่ามันหลุดนะทุกคน ดูไปครับ ดียาว เดี๋ยวผมจะปรับเป็นไวๆเลยนะครับทุกคน ครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน ไปนี่เนี่ย โอ้โห คลิปนี้ผมจะแบบอัดแบบเร็วๆเลยนะครับทุกคน อ่ะ อืม มันไวแล้วใช่ไหมครับทุกคน มันไวแล้วใช่ไหมครับทุกคน <laughs> ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่านะครับ เดี๋ยวก็มีเรื่องเล่าละ ประมาณผมจะ ลงคลิปประมาณตอนสองทุ่มนะครับ รอฟังเรื่องเล่าของผมได้เลย เดี๋ยวได้ได้หาเกาะ หิมะก่อนนะครับทุกคน เกาะหิมะมันมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ ถ้าเราไม่ผิดยังไง เจอละ เราค่อยๆพุ่งลงไปเลย พุ่งแบบเครื่องบินน่ะน้องๆ ใครเนี่ย รับ add หน่อยแล้วกัน ไม่มีเพื่อนครับทุกคน <laughs> รอรับ add อย่างเดียวครับทุกคน อ่ะเขา add ผมทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้โหดอะไรมากเลยนะ ตกลงมาแล้วครับ ผมจะตกลงมาแล้วครับทุกคน ตกลงมา ตกแล้วครับ มาครับ มาครับ ใช้ skill ทุกอย่างครับ พอพุ่งลงมาครับ บึ๊บ มาแล้วครับ skill พร้อมทุกอย่างครับ มาครับ ฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะ นั่นแหละผมก็อยู่ก่อนนี้มานานแล้วนะครับทุกคน แต่ แต่ตอนนั้นผมใช้ไม่ใช่ผลโลเกียนะ อืม โอ้ยุงเยอะครับ เดี๋ยวไปนั่ง ที่อื่นก่อนนะครับทุกคน ลืมตายไปซะ หลวงนี่เนี่ยมันอำมหิต แบบไม่คิดว่าถูกผิดเลยนะ พวกเจ้าเนี่ย ทำร้ายคนไปทั่ว ไม่ใช่เองเหรอมา เออ จะปากมากเลยอ่ะแล้วเองก็ตายแล้ว เอ้ยไม่ต้องปากมากแล้วเองพูดเลยมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โห วันนี้มาพ่อครับทุกคน นะ เอ้ยเอ็งอยากตายหรือไงใครบอก ฮ่าฮ่าฮ่ามาตีบอสอย่างข้าเร็วข้าอยู่ที่เกาะหิมะ นี่ไงฟันมาเลย พลังแห่งผลทรายเจาะ ตาย เหมือนมาฟาร์มเยติให้ทุกคนดูครับทุกคนโอ้กด skill ผิดอ่าน้องน้อง
คือเอาแหวนอันนี้หรือเปล่า
เรียบร้อย เอาครับ
ไม่เอาเหรอ
น้องชาย น้องชาย
ไม่เอามึงเอาโอเคกูเอาเอง
ผมไม่เอาก็ไม่เอาน้องชาย โอ้ย
กูเอาเองเลย
ซื้อมาตั้งแพง
จังหวะ
สิบห้าบาทเงินกระเบิดตูด
โอ้ โอ้ ปิ๊บปิ๊บ
อ่าตายเลยโอ้โห
กูมีเงินตั้ง
ชวนพูดครับทุกคนเขาควรชวนพูดครับ
ร้อยกูซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้กูยังไม่มี กูซื้อหมดแล้ว
เขาปัญญาอ่อนนะครับทุกคนเขาไปซื้อให้ผู้บ่าวเขาครับ
โย โย โย
มาแล้วเจ้าหมีอย่า ใครยังไม่ลืมเจ้านะ เจ้าอย่าทิ้งเข้าไปสิ ถือว่าแรงนะครับดาบผมนะ โอ้ชิบหายแล้วกด skill ผิดอีกแล้ว ทำไมชอบกด skill ว่าวครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อนนี่ ต้องไปปุ่มอย่างนี้ครับทุกคนป๊าบ
ใจเอ้ยชอบไม่หัวใจไม่หลับจำดึงดันเยอะรักเธอ
ป๊าบ ป๊าบ ครับมามาดีมาดีเออเออเออยุงกัดยุงกัดครับทุกคน คลิปนี้น่าจะนานไปหน่อยครับทุกคน
โอ้ใจเอ้ยชอบไม่หัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่
ปั๊บ มาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิ มาสิโอ้โห skill ว่าวอีกแล้ว ทำไมมันว่าวมากจังเนี่ยโอ้โห
แม่คิดมากก็ขับด่วน
ฟาร์ม
เรียกแม่คิดมาก
มา
อืม
ไม่รู้
กูเห็นรถ แล้วก็เห็นแม่เพิ่น
ตาย
ใจไอ้ชอบไม่หัวใจไม่หลับจำดึงดัน
ไปสุ่มผลก่อนนะครับทุกคนกี่นาทีแล้วโอ้สิบสอง
รักเธออยู่ ว่าก็ไม่รัก
ตัดไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนบายตัดไปแล้วนะ
รัก
มาแล้วนะครับทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอนานไหมครับ รอนานเปล่าน้องๆรอนานเปล่า
มา หยุดฟุก
โอ้โหอะไรวะ
เบอร์เบอร์
มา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 ให้กำลังใจผมหน่อย เออผมหน่อย
เยี่ยวเยี่ยวแปลว่าหยัง
เยลเหรอ
เยี่ยว
เอียวแปลว่าหอยทาก
ฮะ
หอยทาก
ยู
ฮะ
อ อีรอ
แปลว่าอะไรนะ
เอล
โอ้โห ผลเกลือครับทุกคน ผลซับปิงโอ้โหเนาะ
เยี่ยวแปลว่าอะไร
บ๊ายบายครับทุกคน แค่นี้แหละ โอ้โห ได้ผลกากลา
ปี